วันนี้พวกเราอยู่กันในแมปกระโดด tower ตัวเล็กตัวใหญ่
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ ทุกคนไปเล่นกันเลย นี่ไงเราจะต้องกระโดดข้ามผ่านสิ่งกีดขวางไปด้วยนะ
ท่าทางจะไม่ยากนะอ้าว
ไม่ยากจริงๆ
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราก็จะต้องกลายเป็นตัวเล็กก่อน
กลายเป็นตัวเล็กแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่ เราสามารถกลายเป็นตัวเล็กแบบนี้ เราก็ผ่านด่านมาได้แบบสบาย
อ๋อสามารถเปลี่ยนจากตัวใหญ่เป็นตัวเล็กได้
ใช่ แล้วก็กระโดดข้ามผ่านไป
แล้วก็กลับมาเป็นคนตัวใหญ่เหมือนปกติได้ด้วย
ใช่ ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นจะต้องกระโดดไป แต่เดี๋ยวก่อน แถวนี้มีสะพานลื่นด้วยนะ
ไหนสะพานลื่น
นั่นแหละกำลังกระโดดมา
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนกับว่า เพื่อนน่าจะยังไม่ไป
เพื่อนไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวก่อน เพื่อนน่าจะสงสัยอยู่ว่าไปทางไหนนะ
เขาน่าจะมานำทางเรานะ
นำทางเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วย นี่ไง เพื่อนกระโดดไปแล้ว
รอด้วยมาแล้วพี่ฝน
ทางนี้ทางนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรอ่ะ
แล้วทำไมพี่เอกกระโดดไปก่อนได้ไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้พี่เอกกระโดดมาแล้วก็มีบันไดขึ้นให้ด้วยอ่ะ
มีบันไดตรงไหนอ่ะ
ตรงจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อนั่นไง เข้าใจแล้ว มีบันไดระหว่างทางที่เราสามารถกระโดดได้มาจริงๆด้วย
กระโดดขึ้นมาได้เลยตรงนี้ปลอดภัย
ปลอดภัยใช่ป่ะ
ใช่กระโดดมาเลย
แต่เดี๋ยวก่อน ดูท่าทางน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมหายไปอ่ะ
ก็แผ่นสีขาวหาย
ห้ามกดเป็นอันขาดนะ
ไม่กด
ห้ามกดเป็นอันขาดไม่งั้นบล็อกจะหายไป
จะกดทำไมกดก็หายแบบนี้ไง
เดี๋ยวก่อน แล้วจะกดทำไม เกือบหล่นไปแล้วเมื่อกี้นี่
เหมือนมีอะไรผ่านไป
มีอะไรผ่านไปอย่างนั้นเหรอ
มองไม่ค่อยทันเท่าไหร่
พี่ฝนก็มองไม่ทันเพราะว่าตอนนี้เรามาถึงด่านสีชมพูกันแล้ว
เพิ่งขึ้นมาได้แค่3ชั้นเอง
ดูเหมือนกับว่าด่านนี้น่าจะสูงมากๆเลยนะเนี่ย
ด่านสีชมพูเนี่ยเหรอ
ใช่ ด่านสีชมพู ด่านถัดไปจะเป็นสีอะไรกันนะ
กระโดดแล้วหล่นพี่ฝนระวังด้วย
หล่นเหรอ
หล่นหล่นหล่น
ทำไมหล่นน่ะ
เมื่อกี้กระโดดมาไม่ถึงไง
กระโดดไปไม่ผ่าน นี่ไง ตอนนี้เราจะต้องตัวเล็กก่อน
ต้องเปลี่ยนด้วย
เดี๋ยวก่อน แย่แล้ว แย่แล้วเกิดอะไรขึ้น
กระโดดลงไปทำไมอ่ะ
กระโดดหล่นลงมาเฉยเลย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ก็พี่ฝนไม่เปลี่ยนเป็นตัวขนาดใหญ่แล้วค่อยกระโดดเล่า
จริงเหรอ
จริง
หล่นลงไปเฉยเลย ถ้าอย่างนั้นพี่เอกไปก่อนได้เลยนะ
ให้ไปก่อนเลยเหรอ
ใช่ กระโดดผ่านไปก่อน เดี๋ยวพี่ฝนตามไป
ถ้าอย่างนั้นก็ไปไกลเลยนะ
ไปไกลได้เลย
แน่ใจนะ
แน่ใจว่าไปไกลใช่เปล่า
แน่ใจเลยเพราะว่าสีชมพูกระโดดง่าย
จริงนะพี่เอกไปได้ไกลจริงนะ
ไปได้ไกลอยู่แล้วขึ้นมาถึงสีเหลืองแล้วเห็นเปล่า
สีเหลืองแล้วเหรอ
ใช่แล้วตรงนี้ก็แค่ย่อส่วนลงไปอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดตามไปรอด้วยก็แล้วกัน
นี่ไงเดี๋ยวไปรอด้านหน้าแล้วกัน
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนกำลังจะขึ้นไปด่านสีชมพูนี่มีบันไดแล้ว
ตรงนั้นจะมีแท่นกระโดดให้พี่ฝนต้องระวังด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องย่อส่วนก่อนก็แล้วกัน
ใช่แล้ว
นี่พอตัวเล็กแล้วเราก็กระโดด
อย่าลืมต้องเป็นตัวใหญ่ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหเหมือนกับว่าจะกระโดดไม่ผ่าน
ตรงนี้เขาจะเป็นแท่นกระโดดไง
เดี๋ยวไปใหม่
เดินมาเลย
เดินไปเลยไม่มั่นใจแน่ไปแล้วสำเร็จนึกว่าจะไม่ผ่าน
แล้ว ตรงนี้ก็มีอีกนะ
เดี๋ยวก่อนจะมีเยอะไปไหนเนี่ย
มีแค่2จุด
มีแค่สองที่ใช่ป่ะ
กระโดดออกมาเลยเพกอยู่สีเขียว
ผ่านแล้วผ่านแล้วสำเร็จนึกว่าจะไม่ผ่านแล้วซะอีกนะเนี่ย
ตรงนี้น่าจะลำบากแล้วล่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ไปอ่ะ
ก็ดูดิเขาหมุนอยู่งั้นเราอาจจะตุยได้นะถ้ากระโดดไปโดนน่ะ
ถ้าอย่างงั้นพี่ฝนจะเป็นผู้เสียสละ
ฉันว่าน่าจะแค่มีเลือดลดนิดหน่อย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปก่อนก็แล้วกัน
เป็นไงบ้างอ่ะ
นี่ไงไม่เป็นไรไม่หล่น
อ๋อเขาไม่ได้ผลักลงไปเหรอ
ใช่ไม่ผลักลงไปพลังงานลดลงนิดหน่อย
แค่นี้สบาย
ใช่สบายมากแต่เดี๋ยวก่อน นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้น่าจะเป็นกระจก
<laughs> ถ้าหล่นลงไปมีหวังไม่รอดแน่นอนแหละ
ไม่หล่นอยู่แล้วพี่ฝน
บล็อกไม่หายด้วยแฮะ
ไหนบอกไม่หล่นไงพี่เอก
ไปไหนแล้ว
คือว่าหล่นตรงลูกกลมๆอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตหล่นไปแล้วเหรอ
หล่นไปแล้ว
หล่นไปตอนไหนอ่ะ
หล่นไปตรงกระโดดขึ้นลูกกลมๆอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นรีบตามมาก็แล้วกันไหนบอกว่าไม่หล่นไง
ก็ตรงนี้เดินไม่หล่น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะนำหน้าไปก่อนก็แล้วกันตัดสินใจแล้ว
กระโดดไปได้เลย
ใช่พี่ฝนจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเอง
งั้นไปก่อนเลยพี่ฝนน่ะ
<laughs> นี่กำลังกระโดดเมื่อกี้หล่นแถวนี้ใช่ป่ะ
หล่นตรงนั้นแหละ
เน่ผ่านแล้วเก่ง
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงกระโดดผ่านแต่เดี๋ยวก่อนนะ สูงชะมัดเลย
ไม่สูงหรอกไปแค่4ชั้นก็น่าจะถึงแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนโอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบไปนึกว่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วเขามีกระจกบางๆกั้นอยู่
กระจกบางๆคืออะไร
นี่ไงเขาหลอกเรา
อ๋อเข้าใจละ
แถวนี้ดูท่าทางน่าจะมีกับดักอย่างเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องตัวเล็กก่อนเดินข้ามไป
นี่ย่อตัวแล้วเหรอ
ใช่
ระวังหล่น
ไม่หล่นไม่หล่นเพราะว่าตัวเล็กกระโดดได้
กระโดดไม่ผ่านแล้วนะตัวเล็กกระโดดได้นิดเดียว
ใช่แต่ตอนนี้ผ่านแล้ว นี่ผ่านแน่นอน ตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
ว่า
ไม่หลบแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> กระโดดไปเลยก็แล้วกันพลังงานลดนิดหน่อยไม่เป็นไร
ตอนนี้ขึ้นมาสีชมพูแล้วนะ
จริงเหรอ
นี่ไงกระโดดอยู่เนี่ย
เก่งชะมัดเลยถ้าอย่างนั้นพี่ฝนนำหน้าไปก่อนก็แล้วกันนะ
ไปก่อนได้เลยพี่ฝน
นี่ไงกระโดดแบบ ตัวแทนหมู่บ้าน
ตรงนั้นก็กระโดดข้ามไปได้เลยนี่ไม่มีอะไร
ผ่านแล้วผ่านแล้วสำเร็จ
ขึ้นไปสีแดงแล้วเหรอ
ยังตรงนี้น่าจะเป็นสีน้ำตาลแล้วเบรกอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่สีน้ำตาลอ่อนน่ะ
สีน้ำตาลอ่อนเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก็จะขึ้นมาถึงสีน้ำตาลเข้มที่เหมือนกับช็อกโกแลตด้านหลัง
อ๋อแล้วตรงนี้จะกระโดดข้ามยังไงอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกำลังวิ่งลอดตรงนี้มา
หาไม่เจอ
นี่ถึงนี่แล้วสีเขียวเนี่ย
อ๋อสีเขียวกระโดดเข้ามาเลยนะเขามีกระจกหลอกเรา
มีด้วยเหรอกระจกอ่ะ
ใช่กระจกหลอกเรา
อ้าวแล้วจะกระโดดทำไมเดินเข้าไปก็ได้
จริงเหรอ
เดินเข้ามาเฉยๆอ่ะ
เมื่อกี้นี้พี่ฝนกระโดดเข้ามา
กระโดดก็ไปติดกระจกข้างบนไง
ใช่เกือบไปนะเกือบจะหล่นนะ
ไปเลยพี่ฝนนำหน้าไปก่อนได้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนรอแถวนี้ก็แล้วกันนี่มาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้เราวิ่งลุยไปเลยได้ไหม
ใช่เดินผ่านมาได้เลยไม่ต้องกลัวเลือดลดนิดหน่อย
ยังไงก็โดนทุกจุดเลยเนี่ย
ใช่พลังงานเราจะลดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเราอยู่ในเกม
ไปเลยพี่ฝน
ระวังให้ดีนะตรงนี้มีกับดัก
แล้วไม่ต้องเหยียบปุ่มดิ
ทำไมอ่ะ
นั่นไง
ทำไมอ่ะ
ก็มันหายไงหายไปแล้ว
หายเหรอ
ออกมาจากปุ่มก่อน
ออกมาแล้วออกมาแล้วกระโดดมาได้เลยไว้ใจกัน
ออกมาไกลๆเลยนั่นแหละ
เอาไว้ใจกันกระโดดมาได้เลย
ไปแล้วนะ
มาได้เลยไว้ใจเปล่า
กระโดดทำไมเดินเอาก็ได้
เดี๋ยวก่อนโอ้โหไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะดีนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้เดินไป
ทำไมอ่ะ
หายบล็อกหายไป
พี่ฝนกดเดินหน้า
เดี๋ยวก่อนไม่ทันแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมหล่นมาอยู่สีน้ำเงินเฉยเลยอ่ะ
แล้วหล่นไปได้ไงอ่ะ
ก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็หล่นเฉยเลยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวพี่เอกนำไปก่อนแล้วกัน
จะนำหน้าไปก่อนใช่เปล่า
ใช่ใช่
ด้านบนนั้นเป็นไงมั่งอ่ะ
ด่านข้างบนง่ายกว่าข้างล่างนะพี่ฝนนะ
ด่านข้างบนง่ายกว่าเหรอ
ใช่ใช่
ระวังจะหล่นนะ
ตรงนี้จะหายไหมเนี่ย
เขาจะหลอกเราหรือเปล่า
ไม่หายนะ
อะไรไม่หาย
แผ่นสีขาวไม่หาย
<laughs> จริงเหรอ
นี่เป็นครึ่งวงกลมไม่ใช่ดิเป็นทรงกลม
เป็นทรงกลมเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่งั้นพี่เอกกระโดดไปก่อนก็แล้วกันพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวจะกระโดดข้ามผ่านไปให้ได้เลย
งั้นเดี๋ยวรอแล้วกัน
นี่ไงตรงนี้ที่เราหล่นไปเมื่อกี้นี้ เราจะต้องรีบไปดิกระโดดมาแล้วผ่าน
มาเลยพี่ฝน
ดีใจใช่ไหมเลยแถวนี้ไม่มีที่หลอกเราใช่ป่ะ
ไม่มีนะมีสีเหลืองนิดหน่อย
ตรงนี้เราจะต้องตัวเล็กก่อน
ตัวเล็กทำไมอ่ะ
เดินง่ายสบาย
อ๋อไม่ต้องกระโดดอ้อมใช่ไหม
มาแล้วตอนนี้ปีนบันได
โดดมาได้เลยตรงเนี้ย
มีแผ่นสีขาวหายไปไหนบอกไม่หาย
ตอนพี่เอกกระโดดไม่หายนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ค่อยไว้ใจได้เท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้นี้บอกไม่หาย
สีเหลืองอะหาย
สีเหลืองหายไปเหรอ
หาย
จริงด้วยสีเหลืองหายไปของจริงเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบไปไม่ทันการแล้ว
ระวังด้วยเลเซอร์เยอะเต็มไปหมดเลย
มีเลเซอร์พลังงานลดนิดหน่อยไม่เป็นไร ฝั่งนี้น่าจะมีกำแพงที่เราสามารถกระโดดไปได้อย่างแน่นอน
กระโดดง่ายพี่ฝนไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงเลยนะ
ไม่ต้องห่วงกระโดดเลย
สูงมาก
เต็มที่ก็แค่หล่นลงมา
จริงเหรอ
ใช่
หล่นแล้วเริ่มใหม่ <laughs> แล้วตอนนี้เพกไปถึงไหนแล้วนะ
หล่นมาเริ่มใหม่ ตอนนี้พี่เอกอยู่สีม่วง
สีม่วงแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เก่งชะมัดเลยแต่เดี๋ยวก่อน นี่จะสูงไปไหนเนี่ย
หมายถึงอะไรอ่ะ
แล้วเขาให้เราออกไปด้านนอกทำไมอ่ะ
เขาให้เรากระโดดไปรับลมข้างนอกเย็นๆ
แต่เดี๋ยวก่อนนะไม่น่าจะดีเท่าไหร่ไม่ค่อยน่าไว้ใจพวกเรา
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวมากเลยแล้วบล็อกสีแดงนี่จะหายไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หาย
ไม่หายจริงนะ
จริง
แล้วตอนนี้สีม่วงเป็นไงบ้างอ่ะ
สีม่วงเหรอก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็ตรงนี้จะมีสีเทาอยู่1แผ่น
มีบล็อกสีเทาอย่างนั้นเหรอ
ให้รอไหม
ไม่ต้องรอไปได้เลย
ไปเลยเหรอ
ไปได้เลยรับรองได้เลยว่าเพจจะต้องผ่าน
แน่ใจเหรอ
ใช่จะต้องผ่านอย่างแน่นอนรับรองได้เลย
ถ้าอย่างนั้นไปเลยนะ
ไปได้เลย
นี่ไง
ไปได้จริงเปล่า
ก็เดินได้ปกติไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีแล้วบันไดอ่ะ
บันไดหายไหม
หายอยู่นะ
บันไดหายเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นชนะแล้วนี่
ชนะแล้วเหรอ
งั้นไปเลยนะ
ดีใจด้วยนะชนะแล้วนะ
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นนะ
หาย
เมื่อกี้นี้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ข้างบนหาย
<laughs> นั่นไงเจอแล้วหล่นไปไกลเลยล่ะ
หล่นอีกแล้ว
หล่นอีกแล้วด้วย
ทำไมหล่นติดๆกันเลยอ่ะ
แบบนี้ไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่แล้วพวกเรา
สีม่วงไม่อันตรายเท่าสีเทา
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเป็นตัวแทนของหมู่บ้านอีกแล้ว
กระโดดทำไมเดินเฉยๆก็ผ่าน
<laughs> ระวังตัวมากเลยตอนเนี้ย
เดินไปเลย
ตอนนี้พี่ฝนอยู่ที่สีแดง
เดี๋ยวเขาก็ให้กลับเข้าไปข้างในแล้ว
สีแดงเราจะสามารถกลับเข้าไปข้างในได้ใช่ปะ
ใช่พอกลับเข้าไปข้างในก็เป็นสีม่วงไง
นี่ไงอย่างสูงเลยพวกเรา
ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวพี่เอกตามขึ้นไปใหม่
เพื่อนๆคนไหนที่สามารถกระโดดผ่านในแมปนี้ก็จะดีใจด้วย
ใช่แล้วดีใจด้วย
ใช่เพราะว่าเพื่อนเก่งมาก
ถึงสีม่วงยังอ่ะ
นี่ไงกำลังจะเข้าไปในสีม่วงแล้วผ่านสำเร็จดีใจจังเลย
ดีใจด้วยนะพี่ฝน
<laughs> ดีใจดีใจจังเลย
ตอนนี้พี่เอกอยู่สีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินเหรอ
ใช่ตกลงมาชั้นแรก
งั้นเดี๋ยวตามมานะ
เดี๋ยวตามไปแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้ว
ตอนนี้สีม่วงจะหายไปหรือเปล่า
ไม่หายไม่หาย
แต่เดี๋ยวก่อน นี่เราจะต้องตัวเล็กอีกเหรอ
อ๋อสีม่วงมีต้องเป็นตัวเล็กแล้ววิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
วิ่งผ่านไปเหรอแต่ว่าเขามีช่องว่างๆอยู่ตรงกลางจะผ่านไปได้ไง
ใช่ ผ่านไปได้พอดี
ผ่านไปได้พอดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเป็นตัวโตก่อน
เป็นทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนแต่อย่างนั้นไปเลยก็แล้วกัน
ระวังวิ่งเลยนะ
วิ่งเลยเหรอ
ใช่แล้ว
มีวิ่งเลยด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาไม่มีกระจกกั้นให้
จริงด้วยดีนะที่ตอนนี้ผ่านมาแล้ว
ดีใจด้วยน่าจะขึ้นไปถึงชั้นบนแล้วสินะ
ใช่ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสีม่วงแล้วก็ กำลังสงสัยว่าแถวนี้จะมีกับดักหลอกเราอีกหรือเปล่า
กับดักไม่มีจะมีแค่ตรงแผ่นสีเทาอ่ะ
นี่ไงด้านบนมีบันไดสีน้ำเงินของจริง
อ๋อบันไดสีน้ำเงินน่ะเหรอ
ใช่บันไดสีน้ำเงิน นี่ตอนนี้เราก็ผ่านเลเซอร์ไปได้แบบสบาย
ใช่แล้วแต่ว่าบันไดสีน้ำเงินเขาหายนะ
บันไดจะหายไป
หายไปต้องรีบวิ่ง
นี่ไงแผ่นสีเทาไม่หายนี่นา
ไม่ใช่แผ่นนั้น
ไม่หายยังไงก็ไม่หาย
หายแผ่นบน
แผ่นบนไหนอะไม่มี
เพียบเลย
แผ่นนี้ก็ไม่หายนี่ไงไม่หาย แย่แล้วหายของจริงนี่นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหกระโดดผ่านมาได้ยังไงกันเนี่ย
เป็นไงบ้างอะ
ผ่านแต่เกิดปัญหาใหญ่แล้ว
ทำไมอะ
เขาให้เราเลือก
เลือกอะไร
เส้นทาง
เลือกทางที่ชอบได้เลย
เลือกทางที่ชอบหมายความว่าไงอ่ะ
ก็ชอบทางไหนก็ไปทางนั้นน่ะ
<laughs> เมื่อกี้นี้ดูตามแผ่นแล้วดูเหมือนกับว่าเขาจะเหมือนจะหายไปทุกแผ่นเลย
ลองวิ่งเลย
ถ้าอย่างนั้นแผ่นที่ชอบก็คือแผ่นสีแดง
เป็นไงมั่ง
ไม่ผ่านไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเป็นตัวแทนให้เอง
<laughs> เป็นตัวแทนของหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
จะต้องเลือกสีให้ถูกต้องด้วยนะ
งั้นพี่เอกเลือกไปทางสีเขียวดีกว่า
เขามีทั้งสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน
แต่สีแดงพี่ฝนตกนี่
<laughs> แล้วรู้ได้ไง
อ้าวก็สีที่ชอบสีแดงพี่ฝนก็ตกสีแดงไง
จริงเหรอ
นี่ไงสีเขียวผ่าน
สีเขียวผ่านเหรอ
งั้นพี่เอกจะชนะแล้วนะ
ดีใจด้วยนะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะผ่าน
แล้วทำไมไกลขึ้นเรื่อยเลยเนี่ย
<laughs> ระวังให้ดีเขาอาจจะหลอกเรา
ถึงไหมเนี่ยไม่ถึง
แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
หล่น
หล่นเหรอ
หล่นเลย
สงสัยต้องฝากเพื่อนไปเป็นตัวแทนของหมู่บ้านแล้วล่ะ
ใช่แล้วพี่ฝน